ว้าวโอ้โหที่นี่ เราต้องไปปราบไวรัสนี่นะไปดีกว่า ไปดีกว่าวู้ ไปแล้ว โอ้ย โอ้ เราต้องรีบไปแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้อุ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย สวัสดีปีเตอร์ เฮ้ยนายเป็นใครกัน เรารู้จักกันด้วยเหรอ ไม่รู้แหละที่ฉันมานี่ก็เพื่อ มากำจัดนาย เฮ้ยนี่มีเรื่องอะไรกันเนี่ยเย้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 กระทืบหน้าแตกเลยเออ สวัสดีปีเตอร์โอ้ยเออ โอ้ โอ้ มึนหัวชะมัดเลย มันอะไรกันเนี่ย มาแล้วสวัสดีปีเตอร์ ตัวนี้ก็ชื่อว่ากินกอบบินนะ เฮ้ยเนี่ย เอ้าสวัสดีเพื่อน เอ้าเราเกือบมาไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้เรารีบหน่อย ดีนะมาทันฮ่าเฮ้ย